ว่าแล้วพี่น้องว่าหิมะสิตก เมื่อเช้านี่ เมื่อเช้านี่ตอนหกโมงอันลูกเห็บตกค่ะ ลูกเห็บท่อเม็ดอ่าสาคูนี่ล่ะตกบักแฮงๆเลย ไอ้นางคิดแล้วว่าเดี๋ยวต่อไปก็หิมะก็สิตก ตกอีหลีจ้ะพี่น้อง <laughs> บังค่ะ หิมะตกแล้วบรรยากาศครึ้มอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วพี่น้อง สิบโมงอีนางสิไป ไปซูเปอร์มาร์เก็ตจักหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะยังไม่ทันเลิกงานดอกแต่ว่าจะไปซื้อผ้าอนามัย แต่ว่าทำทำความสะอาด สิเซ็ตเบิดแล้วค่ะ <laughs> เหลือแค่ที่เดียวเอาไว้เฮ็ดตอนบ่ายเพราะว่าแล่นรถเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะหิมะตกตกตกต่อเนื่องเลยค่ะหิมะปนฝนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นหิมะอย่างเดียวหิมะปนฝนจ้ะพี่น้อง บรรยากาศเบิ่งเถอะพี่น้องค่ะโอ้ย ท้องฟ้ามีแต่อันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มหิมะเด้อนะท้องฟ้านะ อืมไปขับรถไปซื้อผ้าอนามัยก่อน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจังกลับมาเฮ็ดงานต่อ โอ้ย เออ โอ้ยลืมเปลี่ยนรองเท้าตัวละพี่น้อง อันนี้รองเท้าใส่ใส่เฮ็ดงานข้างในค่ะ ลืมเปลี่ยนรองเท้า <sighs> ไปไปไป สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ พี่นางเลิกงานกลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ อุ้ยแสงนะ เสียต้มเส้นกินพี่น้อง นึกอยากกินตีนไก่ตอนนี้กำลังต้มตีนไก่อยู่ ต้มตีนไก่อยู่แล้วก็ของพ่อใหญ่นี่จะเป็นหมูย่างหมูย่างอย่างเดียวบ่เอามันฝรั่งว่าซั่นเด้พี่น้องจะลดความอ้วน สิลดหุ่นอุ้ย พ่อใหญ่อยากหล่อพี่น้องเอ้ย อยากลดหุ่น สิลดก็ลดไปโลด <laughs> ไผสิลดก็ลดไปโลด ฉันกินอย่างเดียวจ้ะ ทำงานเหนื่อยก็กิน กินอิ่มแล้วก็นอน บรรยากาศก็จะมืดๆนะจักหน่อยเพราะว่าบ่ได้เปิดไฟดวงใหญ่นะ อันนี้เปิดไฟดวงน้อยเนาะค่ะเนาะ ของพ่อใหญ่ก็จะเป็น หมูย่าง ใส่เกลือพริกไทยแค่นั้นแหละพี่น้องคะแล้วก็จะมีอ่า svinekjøtt เนี่ยค่ะสำหรับหมูย่างเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปหมักหมูเอาไว้ก่อน บ่รู้ว่าเรากินจักชิ้นแต่ว่าเรากินหมูหมูอย่างเดียวอีนางก็เลยเอาให้เราสองชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โรยไปแบบนี้ค่ะย่างในกระทะนี่แหละค่ะ เตาย่างก็มีอยู่แต่ว่ามันจะต้อง จุดเตาออกไปย่างข้างนอก ข้างนอกฝนตกแล้วก็ย่างหมูแค่สองชิ้นนึงพี่น้อง มาต้องมาลำบากในการล้างอีก <laughs> แค่นี้ค่ะแล้วก็มักทิ่มไว้ หมูอยู่นี่นี่บ่ได้ซื้อแบบ แช่ฟรีซเอาไว้เนาะพี่น้อง จะกินก็จั่งซื้อ เป็นแพ็คมา นี่ค่ะ ต้มตีนไก่ นึกอยากกินตีนไก่พี่น้องค่ะ ก็เลยต้มต้มเส้นกิน ผักบ่มีหยังเป็นผักกาดขาว เป็นผักกาดขาวธรรมดา โอ้ย พ่อใหญ่อยู่ข้างนอกเฮ็ดหยังอยู่ก็บ่รู้ เอานี่ล้างก่อน เลิกงานกลับมาบ้านกันจั่งซี้แหละพี่น้องเฮ็ดแนวกินเฮ็ดแนวกินก็เบิดมื้อแล้ว <laughs> จนกว่าสิเฮ็ดจนกว่าสิได้กินโอ้ย รอต้มตีนก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้ตีนเปื่อยจักหน่อยก่อน แล้วก็จั่งมาต้มเส้นกัน ต้มใส่เส้นกัน วุ้นเส้นนี่มันเป็น วุ้นเส้น บ่ค่อยมักดอกยี่ห้อนี่ แต่ก็กินเพราะว่าวุ้นเส้นมันบ่มีแล้ว ยี่ห้อของจีนมั้ง ยังก็วุ้นเส้นปลอมพี่น้อง <laughs> รอรอตีนต้มก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ มาจัดต้นคริสต์มาสกันพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิบ่เอาออกดอก ตอนแรกก็ว่าสิบ่เอาออกดอกค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นบอกให้เอาออกก็เอาออกให้เราจักหน่อยหนึ่ง อันนี้ต้นคริสต์มาสพ่อใหญ่ ของเรามีได้มีตั้งแต่โดนแล้วล่ะมีนางเก็บเอาไว้ ต้นนี้เนาะ <laughs> เอาถุงคลุมมาไว้เพราะว่าฝุ่นพี่น้องขี้คร้าน ยุ่งยากทำความสะอาด ต้นคริสต์มาส เป็นพลาสติก มันโลนพี่น้องมึงค่ะ ยุ่งยากจะต้องมาทำความสะอาดอีกอู้ย บางครอบครัวครอบครัวใหญ่ๆเขาก็จะซื้อต้นแบบต้นจริงเลยพี่น้องค่ะเขาก็จะมีต้นสนมาขาย เออ นะ เหี่ยเต็ม อันนี้ไฟ เสียบบ่อนใดล่ะ <laughs> เอาลองเสียบไฟก่อนพี่น้อง ไปถ้าเบิ่งได้นั่งเสียบไฟ น่านเห็นบ่พี่น้องค่ะ ต้นคริสต์มาส เลิศปะ เลิศปะพี่น้อง ตุ๊กตา เออ ติดยังล่ะ เออ ขยับ จับไปก็โลนไปบัดทีเนี่ย อันนี้มันต้องใส่ถ่านบ่เหรอ อืม เดี๋ยวเราหาถ่านถ่านอันใหม่มาใส่ก่อน จักมันเสียหรือยังดูพี่น้องอันนี้นะ เบิ่งก่อน โดนแล้ว
Christmas time. Come on, Santa. It's the Christmas time. You know the jingle bells are ringing. It's the Christmas time. Wow!
หนวกหูชิบหาย อันอยู่เมืองนอกเมืองนานี่ถ่านที่ใช้แล้วแบบนี้นี่จะถิ่มถังขยะเลยบ่ได้เด้พี่น้อง เขาจะมีหม้องให้ถิ่มเนาะค่ะ มันจะอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะมีหม้องให้ถิ่มถ่าน อันนี้เป็นของขวัญที่พี่อ้อมให้ เป็นไฟ เนี่ย เป็นตาฮักเด ตั้งไว้แบบนี้ นี่พี่น้อง <laughs> เลิศปะ นี่แหละท่อนี่แหละก็พอแล้ว